สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้วันเสาร์ที่ 27 เดือนธันวาคม 2568 ครับ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาถอนกระเทียมครับ ถอนกระเทียม เป็นกระเทียมบ้านคอนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ครบกำหนดในการเก็บเกี่ยว อายุประมาณ 70 มื้อครับ 70 วันในการเพาะปลูก เพิ่นว่าแก่เต็มที่แล้วครับ กระเทียมก็มีอายุการเก็บเกี่ยว ออกดอกให้เห็นครับ ออกดอกให้เห็น กระเทียมก็มีดอกครับ กระเทียมก็มีดอก เนี่ย ออกดอกให้เห็นครับ แสดงว่าแก่จัดแล้วครับ กระเทียมแก่จัดแล้ว ออกดอกแล้ว อายุครบแล้ว มื้อนี้ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาถอนกระเทียมครับ มาถอนกระเทียม แก่ๆ หัวเป็นยังไงครับ อ้าว เบิ่งก่อนเลย อันดับแรก เนี่ยครับ กระเทียม ให้พี่น้องได้เห็นครับ ใกล้ๆ เนี่ย กระเทียมที่มีอายุครบ หัวออกสีชมพูครับ หัวออกสีชมพู เนี่ย หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ครับ กระเทียมดี กระเทียมศรีสะเกษ กระเทียมยางชุมน้อยครับ มาตรฐาน 70 วัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไปเบิ่งกับ Kwang E-Lee ครับ เวลาเก็บแล้วมามัดเป็นจุกครับ มัดเป็นจุกเพื่อที่จะเอาไปตากครับ มัดเป็นจุกเพื่อจะเอาไปตาก เพื่อจะเอาไปตาก ใช้เวลาตากอยู่ประมาณ 10 มื้อครับ ประมาณ 10 มื้อ 10 วัน ไม่เกิน 15 วัน สามารถเอาไปขายได้ แต่ว่าการเก็บสามารถเก็บได้เป็นปีครับ สามารถเก็บได้เป็นปี บ่เหี่ยวบ่ฝ่อ ไม่เหี่ยวไม่ฝ่อ นี่แหละครับ กระเทียมดี กระเทียมศรีสะเกษครับ หัวงามๆ แก่แล้วออกสีชมพูจังซี่ครับ ออกสีชมพูจังซี่ กระเทียมแก่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ เวลาเพิ่นถอน เพิ่นถอนจั่งใดครับ
เอานี่ ถือไปให้เราเนี่ย
ถือตัวพาพี่น้องมาถอนกระเทียม
ไม่จากสด
มาถอนกระเทียม ใหม่ๆ ย่างมา
จากรถ
นี่แหละ สดๆ ครับ สดๆ สดๆ บ่ฮู้ล่ะผู้ใดจะเป็นคนโชคดี
ว่าให้
ซื้อรอบนี้
ผมว่าจะกู้ออกไปอยู่มื้อนี้
ซื้อรอบนี้เอาไปฝากพี่น้องเบิดล่ะ สดๆ จากสวนครับ 35 บาท 35 บาท ครับ อ้าว ถอนจังไหนเนาะบ่นี่ มาหาผู้ถอนบ่นี่ ใส่ล่ะ
เดี๋ยวอวยมาหาผมเด้อ
เออ บ่ไปหาดอกครับ
มาหาผู้ถอน
มาหาผู้ถอนนี่ล่ะ
อันคือๆ เนาะ มาไล่ก็มาไล่หม่องมันนั่น
มันบ่เป็นหยังครับ
หัวมันงาม
หัวมันงาม หัวน้อยหัวใหญ่คากันล่ะ มันเป็นธรรมชาติเนาะ ว่าจังไดครับ
เดียวกันยังบ่ทอกันอยู่เนาะ
แม่น ถูกต้องครับ พ่อแม่เดียวกันยังบ่ทอกัน ครับ ใส่ละทางนี้ถอนให้เบิ่งก่อนนะ
ถอนจริง ถอนตัวนี้
อ้าว ถอนขึ้นมา
เออ เด้ขึ้นมาลูก
ครับ
ออก เออ
ขายผู้ตามบ้าน
วันนี้พาพี่น้องมาถอนกระเทียมครับ พิกัดหม่องนี้อยู่ดอนตำแย บ้านคอนกำ หมู่ 4 ตำบลคอนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ใกล้จะแล้วแล้ว ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศสดๆ ปลูกกระเทียมปลูกหอมอยู่นำกันเนี่ยครับ ข้างหลังคือหอม ข้างหน้าคือกระเทียม กระเทียมต้น
ต้นบ่ใหญ่ดอก
บ่ใหญ่ครับ แต่ว่าลงหัว ต้นละหัวครับ ต้นละหัวบ่คือหอม หอมนี่แตกออกมาหัวหนึ่งนี่ เวลาปลูกแตกเหง้าออกมาเป็นเจ็ดแปดหัวครับ กระเทียมกับปลูกกีบหนึ่ง แตกออกมากับเป็นกีบคือกันล่ะ แต่ว่าอยู่ในหัวเดียว แตกต่างกันอยู่ หอมกระเทียม แนมเบิ่งสิบางๆ ดอก แต่ว่าเวลาถอนออกมามีแต่หัวครับ มีแต่หัว คือพี่น้องหลายคน พี่น้องส่วนใหญ่บ่เคยเห็น บ่เคยปลูก มีแต่ซื้อกินนะ มีแต่ซื้อกินก็เลยพามาเบิ่ง พามาเบิ่งว่า เวลาเพิ่นถอนกระเทียมมันเฮ็ดจังได
เออ เพื่อสิได้
ครับ ครับ เพื่อสิได้ ก็ลักษณะคล้ายๆ กันกับปลูกหอมนี่ล่ะ เวลาเอาหอมมาปลูกคือปลูกเป็นกลีบเนาะ เอากลีบมาปลูก เวลาจักมื้อก็ครับ ที่เฮากู้มานี่ ตั้งแต่ปลูกมานี่
65 ถึง 70 วัน
65 ถึง 70 วัน มันเต็มอายุแล้วครับ เต็มที่แล้ว หัวใหญ่แล้ว เก็บได้
ตลอด
ตลอดปี ในสภาพอากาศที่เหมาะสม คือถ้าแม่นขวบปีมันก็เริ่มฟอเนาะ ตามอายุมันนั่นล่ะ แต่ว่า บางเทื่อมันก็
แต่ก็จะฟ้อยากอยู่เด้ปีหนึ่ง
ดนอยู่ได้ล่ะ
แม่น
เพราะว่า
เหลือปลูกกะ
แก่จัดแล้ว มันขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บน้ำครับ
แม่น
ขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บน้ำ
มันอยู่ที่หม่องแห้งๆมันมีความชื้น
ครับ ถ้าเก็บถูกต้องนี่ก็ อยู่ได้ขวบปีครับ อยู่ได้ขวบปี ครับ ของฝากของต้อนจากศรีสะเกษครับ หอมดีหอมศรีสะเกษ กระเทียมดีกับกระเทียมศรีสะเกษคือกันละ พื้นที่หม่องนี้อยู่อำเภอยางชุมน้อย กระเทียมปลูกบ่หลายครับ ปลูกบ่หลายเพราะว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเปลืองพื้นที่ ปริมาณได้มันน้อยกว่า
กว่าหอม
กว่าหอม
มันเฮ็ดยากกว่าหอม
คือถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งข้างหน้านี่ ระหว่างต้นหอมกับต้นกระเทียมเนาะ ต้นหอมอยู่ข้างหลัง มันจะหนาเป็นป่าพุ้นละ ต้นกระเทียมก็บางๆ ครับ บางๆ น้ำหนักก็ต่างกันครับ ราคาต่างกัน ถึงว่ากระเทียมจะราคาสูงกว่าก็ซ่างแหละ แต่ว่า
ขายบ่ได้หลายส่ำหอม
ครับ โดยปริมาณเนาะ โดยปริมาณ โดยราคา แตกต่างกันครับ กับปลูกไปครับ ปลูกไป เพราะว่าถ้าบ่ปลูกกับพี่น้องถามหาคือเก่าน่ะ ใส่ละกระเทียมว่าซั่นดอก กระเทียมก็อยู่นี่ล่ะ ปริมาณก็จะน้อยกว่าหอม ครับ แต่ว่าถ้าไปตากแล้วก็ น้ำหนักก็จะลดอยู่ประมาณ เท่าใดก็คือประมาณ
โลหนึ่งก็สิเหลืออยู่ 7 ขีด
ประมาณ 20-30% เนาะ
แม่น
ที่ลดลงประมาณ 30% ครับ
หนึ่งก็ลด 30
กิโลหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณ 7 ขีด เพราะว่าที่น้ำหนักลดประมาณส่ำนี้ก็คือต้นเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ใบบ่หลาย ก็ส่วนใหญ่ก็คือน้ำหนักจากหัวลงไป คือจากหัวเปียกๆนี่ล่ะ
มันจะ
ความชื้นจากหัวนี่ล่ะ มันจะแห้ง มันจะหายไป สำหรับพี่น้องที่ สนใจกระเทียมครับ แต่ว่าปริมาณบ่หลายเด้อ ปริมาณบ่หลาย ครับ ผู้ใดซื้อทันก็ทัน ผู้ใดซื้อบ่ทันก็ บ่ได้ครับ ครับ สดๆจากสวนครับ สดๆจากสวน หัวน้อยหัวใหญ่คละกัน แต่ว่ามื้อนี้มาเลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆเด้อนี่ มื้อนี้มาเลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆ ถ้าแม่นเอาหัวน้อยปนมานี่ ตัดราคาคือกันเด้อนี่ จาก 35 บาทใส่ 30 บาท เท่าใดก็บ่ฮู้บุ <laughs> ขึ้นอยู่กับผู้เลือกให้เด้อ <laughs> ไอ้โตกระเทียมนอกจากโตไอ้อายุมันแล้วเนี่ย เฮาสังเกตหม่องใดว่ามันแก่บ่แก่
ออกหมาก หมาก
มันออกหมาก
แม่น มันจะออกหมาก มันจะออกหมาก มันจะออกหมากออกดอกอยู่ใน
คือหมายความว่าไอ้โตในต้นมันจะมีดอกบ่
แม่น
หรือจั่งใด
มีดอกออกหมาก
มีดอกออกหมาก คำว่าออกหมากเป็นยังไงเนาะ ออกหมาก
มันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่มันจะออกดอกแบบนี้ ออกหมากมันจะออกลูก
เดี๋ยวเอามาใกล้ๆอันนี้คือมันออกดอกแม่นบ่
นี่ แม่นออกหมากนี่คือมันแก่เต็มที่สุดแล้วแม่นครับผม
อันนี้แก่แล้วออกดอกออกหมากเพิ่นว่าแม่นบ่ คือกันกับหอมเฮาแม่นบ่
แม่นแม่น
คือหอมเฮา ออกดอกแม่นบ่ครับ ถ้าออกดอกคือแก่แล้ว
แม่น
แม่น
กระเทียมก็คือถ้าแม่นออกดอกจังซี่คือแก่แล้ว
แม่น
ออกดอกออกหมาก
สีมันกับสีออกที่
กระเทียมแก่เพิ่นว่ามันออกดอกออกหมากครับ อันนี้คือดอกกระเทียม ผมก็บ่เคยสังเกตจักเทื่อดอกว่าไอ้กระเทียมมีดอก <laughs> ออกดอกครับ แก่จัดครับ70มื้อเอา มาตรฐาน
นี่ละหอมกับกระเทียมมันแตกต่างกันแบบนี้เลย
เนี่ยหอมครับ
นี่เงาหนึ่งนี่มันสิได้หลาย
หอมแดงหอมแดงเอามา
อ่า
อ่ะเบิ่งโอ้ยหอม หัวใหญ่ๆ
อืม
หัวใหญ่ๆ
แต่ละหัวใหญ่ยวงเลย
ครับใหญ่เบิดแล้วนี่ ออกมาซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้วครับ
นี่ตอนนี้ใหญ่เบิดนี่
ซ้ำนี่ก็ใหญ่เบิดแล้ว บัดนี้หอมพ่นนี่มองถอนอยู่นี่อายุจักมื้อแล้วนี่
ซ้ำกันกับปลูกกระเทียม
ซ้ำกันกับปลูกกระเทียม
อืม
เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่นี่
จักบาทละปลูก
ตอนนี้ก็แห้ง20 บาท
20 บาท
แห้ง20 บาท
แม่น
20
ถ้าสดเด้เดี๋ยวนี้สดเท่าไหร่
ตัวประมาณ
สดตอนนี้ก็10 บาท11 บาท
10 บาท11
12
บาท
แม่นประมาณนี้
เพิ่นเคยให้เฮาหน่อยแท้
จังว่านั่นแหละ
<laughs>
เพราะว่าผักหอมช่วงนี้มันเข้าหลายแห้ง
เข้าหลายเนาะครับ
แต่ว่าแถวอื่นเขามันได้13 บาท
ไม่ตาออก
พันมัน
ไอตัวผักสิงผักเต้านี่ต่างกันอย่างไรครับผักสิงเอาผักสิงก่อน
ผักซิ่งนี่คือว่าเฮาเอาพันธุ์มันใส่ถุงไว้
เอาพันธุ์ใส่ถุงไว้
พันธุ์ใส่ถุงไว้ตอน
เก็บไว้ขวบปีนบ่
ขวบปี
ครับ
เก็บประมาณน่ะนี่วันเดือนกุมภา
ครับ
เดือนกุมภาบัดเฮาก็มาปลูกเดือนตุลา
ครับ
นี่ล่ะเฮาก็เก็บได้โดนอยู่บัดเฮาก็จะค่อยได้มาปลูก
ครับ ครับ
บาดนี้ก็ได้ปลูกมานี่ล่ะบาดมันก็ได้อายุมัน60กว่ามื้อนี่
60 กว่ามื้อ
จ้ะ
ครับ60 กว่ามื้อ
60 กว่ามื้อ
อันนี้คือผักสิง
นี่ผักซิ่ง
บัดนี้ผักเต้าเป็นยังไงครับผักเต้า
บาดนี้ผักเต้านั่น อายุมันก็หลายกว่าตัวนี้
ครับ
บาดนี้แต่ว่าหัวมันนั่นสิแตกต่างกับตัวนี้หัวก็สิใหญ่กว่าตัวนี้อีกเด้บาดนี้
หัวแตกต่าง ใหญ่กว่าตัวนี้แม่นบ่ครับ
จ้ะ ใหญ่กว่าตัว
หัวใหญ่กว่า
หัวใหญ่กว่า
บัดนี้มันเก็บได้โดนต่างกันยังไงครับ
ต่างกันคงเก็บได้ซ้ำกัน
ซ้ำกันแม่นบ่
แล้วแต่เฮา
ครับ
ไว้มองซื่นมองแห้ง
ตอนนี้ประมาณ60มื้อ
60ถึง60มื้อ
60มื้อตอนนั้นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
65ถึง70มื้อ
65แสดงว่าอาทิตย์หน้าก็
วันที่7คือสิได้กู้
วันที่7ก็กู้ได้แล้วแม่นบ่ครับ
กันมันหนังหาคนมาได้แต่หาคนได้ก็ประมาณวันที่ 4ที่5
หมายความว่าหาคนเก็บไว้ให้บ่ได้แม่นบ่
จ้ะ
ครับผม
ทีมงานเพิ่นบ่ว่าง
ครับครับ
ว่าผักมันได้มาหลายแง่ก็เลย
โตข้อใหญ่กับข้อน้อยต่างกันจั่งใดเนาะ
ขึ้นอยู่กับอันนั้นตัว
เวลาข้อใหญ่ๆ จั่งซี้บัดนี้ หัวเป็นจั่งใดเวลาตากแห้งแล้วเนี่ย
มันสิใหญ่อีก
มันมีดอก มันมีดอก ข้อมันก็ใหญ่
โอ้ ไม่มีดอกข้อก็ใหญ่
เวลาไปมันสิลงเองมัน
มันสิลงเองแม่นบ่
ลงเองคือเก่าอีก
ใหญ่กว่าเก่าอีก
คำว่าใหญ่กว่าเก่าอีกหมายความว่าไอ้หัวบ่ใหญ่
หัวใหญ่
มันจะกินใบลงไปหาหัวเพิ่มไอ้ เพิ่มน้ำเชื้อน้ำหยังมัน กินนั่นล่ะ
แม่นบ่ล่ะฮะ
แม่น เห็นบ่ผักที่เขาไปกู้มา ผักเขาเอาถิ่มเขาบ่เอา
ครับ
ไปลงหัวอยู่ในฉางอีกตัว
ไปเฮ็ดอยู่อีหนึ่งว่าอีแม่ผักหักสองเสา
ของเฮาใส่บักกิ้งหลายปานใดก็ครับ บักกิ้ง 17 กำลังพอดี
สำหรับผักหัวใหญ่
ครับ กำลังพอดี ต้นใหญ่ ต้นงาม ปีใดปีนั้นบ่พลาด คุณภาพคือเก่า งามเป็นงาม นี่ดอกหอม Kwang E-Lee ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนหลาย ๆ ครับ ที่ให้เกียรติติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน มีเงินเก็บ มีเงินใช้ ร่ำรวย ร่ำรวย เบิดหนี้เบิดสินนำกันครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kwang E-Lee ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ